เอามาใกล้ๆลูก ชื่อดังๆ
ชื่อวิรัญญานามวงศ์ค่ะ
วิรัญญานามวงศ์ เธอมีปัญหาอะไรบ้างณเวลานี้
มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะหลวงพ่อปวดเข่าเป็นหายหายค่ะปวดขาข้างขวาปวดเข่าข้างขวาข้างเดียว
เป็นอะไรบ้างจ๊ะ ปวดเข่าปวดขาข้างขวาอย่างเดียว
แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็มี ปวดหัวนานๆนานๆที
ปวดหัวก็นานๆครั้ง
ค่ะแล้วก็แบบท้องเสียบ่อย
ท้องเสียประจำ
ค่ะ
ปวดท้องด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
สุขภาพไม่ดีเลยเรื่องเข่าเรื่องขาเรื่องท้อง
ค่ะ
แล้วการงานการเงินโอเคเปล่า
การงานก็ติดขัดค่ะแต่ว่าการเงินก็ติดขัดเล็กน้อยค่ะไม่ค่ะ
งานได้แต่เงินไม่ราบรื่น
งานไม่ราบรื่นแต่เงินไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ
เงินไม่มีปัญหาแต่งานติดติดขัดขัดไม่ได้ดังใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านเทวดา ครอบครัวก็โอเคอยู่ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการทำแท้งเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเรื่องทำแท้งเลยมีใครเป็นตัวปัญหามีใครเป็นเจ้ากรรมนายเวรมีใครคอยเบียดเบียนอยู่ท่านเทวดา
ชื่ออะไรท่านแล เอ่ยขานแท้หน่อยสินะ ให้ได้ยินชัดๆหน่อยเถอะครับ
วิรัญญานามวงศ์ค่ะ
วิรัญญานามวงศ์
วิรัญญาใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เห็นกรรมอดีตแหละหนอ นางคนนี้ใช่ย่อยแหละพอ ตบตีผู้อื่นหนอแหละท่านแล อันทำความไม่ดีแหละท่านเอ๋ย
อ๋อ
เป็นนักเลงไม้ใหญ่แหละนะฟาดทั้งท้องทั้งแขนเขาแหละคราใครนั่นมากูกลางหาเรื่องได้เลย
ชาติก่อนเป็นหญิงเป็นชาย
ท่านเอ๋ยมันกลางเช่นนี้ คงไม่เป็นหญิงหรอกนะท่าน มันเป็นชายแหละค่ะ ชื่อไอ้โกะหนาแหละท่านเอ๋ย
อ๋อนี่ก็เลยฆ่ากบด้วยใช่ไหม
ชื่อไอ้โกะครับ
ไม่เขาก็เขียนว่าเคยฆ่ากบไม่มากใช่ไหม อ้าว รู้ว่ากรรม เป็นอดีตชาติจะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ไอ้โกะเลยนี่แหละนะ สติไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ครานี่แหละนะอันธพาลกันนั่นแหละ
ชาตินี้ตีใครบ้างหรือเปล่า
โอ้ชาตินี้มีแต่โดนรังแกค่ะ
ลงนรกกันแล้วท่าน
อ๋อไปนรก
ก็เข็ดหลาบแล้วสินะภาพมันเห็นเช่นนั้นแหละคราไอ้โกหนาหน้าถีบจริงเอ๋ย
ตอนนี้กลายเป็นคนหน่อมแนมไปแล้วเรียบร้อยกลายเป็นหญิงด้วยใช่ไหมท่านเทวดา
เพราะเวรกรรมใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ที่ทำไว้นั่นแหละนะ จึงต้องชดใช้นี่แหละครานี่แหละนะไอ้โกะนั่นเอ๋ย
ไอ้กบเสร็จเลยชาตินี้เอาเป็นว่าจะขอแก้ไขในอดีตชาติอย่างไรได้บ้าง
จะแก้ไขใช่ไหมท่าน
แก้ไม่แก้
แก้ค่ะ
แก้เลย
ถ้าอย่างนั้นแหละท่านหนาควรจะนำบุญกุศลแหละครารักษาศีลหนาภาวนากันนั่นเอ๋ย
พร้อมไม่พร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมเลยท่านเทวดากี่วัน
50 วันแหละท่านแลเพื่อแก้กรรมเก่านั่นแหละหนาเคยทำไว้นั่นแหละคราตบตีผู้คนหนาเขาให้รำคาญนั่นเอ๋ย
นักเลง อาละวาดทุบตีทำร้ายร่างกายบวช50 วันพร้อมเมื่อไหร่
หลังเมษาไปอะค่ะหลวงพ่อไม่
ประมาณวันที่เท่าไหร่บอกไปเลย
ไม่เกินพฤษภาประมาณปลายเมษาไม่เกินพฤษภาค่ะ
อัน 1 พฤษภาไม่เกิน1 พฤษภา
ไม่เกิน1 พฤษภาค่ะ
ได้เข้ามาแก้ไขให้
ค่ะ
1 พฤษภา ท่านเทวดาต้องการอะไรบ้างเหล่าสรรพสัตว์ผู้คนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ท่านเอ๋ยต้องการเช่นนี้แหละชุดขาว2 ชุดนะท่านหนาผ้าไตร1 ชุดนั่นนะครับหนังสือสวดมนต์หนา3 เล่มนั่นแหละสังฆทาน1 ชุดท่านเอ๋ยปล่อยสัตว์ให้มากเลยแหละนะสัก50 ตัวนั่นแหละครับ
ไหวไม่ไหว
ได้ค่ะไหวค่ะ
ได้ เรียบร้อยตามนี้ในฐานะเป็นนักเลง สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
นี่แหละท่านเคยเอ่ยบอกกันใช่ไหมเล่าหนาใครมีอิทธิพลกันล่ะครับมีอำนาจใหญ่กว่าหนาและท่านแลสามารถทำกรรมได้โดยยังคิดไม่ได้ทันคิดยังทำนั่นแหละหนาจึงพลาดไปตกนรกโลกากรรมนั่นหนาจึงตามไปกันนั่นเอ๋ย
พอมีอำนาจก็รังแกชาวบ้าน ทำร้ายผู้คนโดยไม่มีเหตุผล และก็เป็นผู้ที่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านต้องตกนรกใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยกรรมเก่าเลยแหละหนามันตามมาถึงคราดูท่านางนี่หนาเดินอย่างกับผู้ชายเลย
ใช่ป่ะ เป็นนักเลงเห
ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
รอ
ถ้าเดินคล้ายๆผู้ชาย
เดินถ้าเดินแบบ
ก็ไอ้โก้นั่นแหละท่านเอ๋ยกรรม
เหรอ
จริงค่ะ
มึงเลยเก่งนักหนาชอบตีชอบว่าคนแหละครานี่แหละหนากรรมส่งผลนั่นเอ๋ย
กลางใช่ไหม เป็นว่าสำนึกผิดหรือยัง
สำนึกผิดแล้วค่ะ
สำนึกผิดแล้วขอให้บรรดาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายลดน้อยถอยลงอย่าทุบตีอย่าทำให้ท้องปวดอย่าทำให้ขาแข้งมีปัญหาจะได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรปฏิบัติ ถ้าไม่มีอะไรอาจจะมาเร็วกว่านั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะหลวงพ่อ
ถ้าทุกอย่างเรียบร้อย
ค่ะ
เตรียมพร้อมก็อาจจะมาเร็วกว่าจะได้รีบชดใช้50 วันไปให้จบสิ้น
จริงๆ
เรียบร้อย
ลาออกเรียบร้อยแล้วค่ะคือสิ้นเดือนมีนาเนี่ยค่ะลาออกแล้วค่ะ
ลาออกแล้วตลอดอนุมัติ
เหรอเรา เรียบร้อยขอบคุณท่านเทวดา บัดนี้ ญาติโยมทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายวิญญาณทั้งหลายได้รับการช่วยเหลือชี้นำและบอกกล่าวแล้วได้รับประโยชน์สูงสุดแล้วขอให้เทวดาพร้อมทีมงานน้อยใหญ่เทวดาทั้งหลายได้เป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมีบุญมีบารมีได้เป็นผู้ประสบแต่ความสุขความเจริญเทวดาทุกท่านจงเจริญ
ถึงการแล้วท่านเอ๋ยวันนี้เลยแล้วสินะถึงการกล่าวอำลาได้เวลาจากลาแล้วสิแลเราเทวดาทั้งหลายหนอมารวมตัวกันพอกันเร็วเข้ามากราบองค์ท่านกันนั่นแลวันนี้แท้ต้องจาแล้วสิหนอวันนี้ต้องกราบลาท่านก่อนพอวันหน้าหนอมาสร้างบุญกุศลใหม่แล
เทวดาทุกท่านทุกองค์ทุกตนจงเจริญ มันเป็นนักเลงเหรอไอ้นั่นมันเป็นนักเลงเหรอ มันแสบเหรอ
เจ้าค่ะหลวงพ่อเหมือนกึ่งแบบสติไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบเหมือนแบบ
เหรออาละวาดเหรอ
ใช่แต่ก็ไม่ใช่ว่ารุนแรงมากแต่ว่าเป็นเหมือนพวก
เจอใครหมั่นไส้ก็เอาไม้ฟาดไม้ตี
ประมาณนั้น ใช่
เตะทุบเข้าไปเรื่อย
ประมาณนั้นนะคะ
สร้างความรำคาญ
เจ้าค่ะ
แม่วันสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ